สวัสดีค่ะ มาพบกับบีเกิลแสนซนนะคะ บ้านฟาร์มวินไทยของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะสมการรอคอยจริงๆค่ะ กับคอกนี้เลยนะคะบีเกิลขาวเผือกของเรานะ ตอนนี้น้องออกมาแล้วนะคะจำนวน 5 ตัว ซึ่งยังเป็นคุณแม่ท่านเดิมนะคะสโนไวท์ของเรากับคุณพ่อลีโอนะคราวที่แล้วเราได้น้องเมฆไปแล้ว คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคอกนี้เนี่ย ได้น้องสีอะไรกันบ้างนะคะ กำลังกินอร่อยเลยนะคะ อันนี้ เราตั้งชื่อในบ้านนะคะ ด้วยความน่ารักของนางค่ะ นี่สวัสดีครับเพชรผู้นะครับ สีขาวหมดเลยสังเกตนะคะ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้า ด้านหลังหน่อยค่ะ ด้านหลัง แต่นางมีนี่ค่ะ นางชื่อว่าถั่วดำนั่นเองนะคะ มีจุดสีดำแต้มอยู่ตรงนี้ แต่ตาของนางเป็นสีดำนี่นะคะ ใครอยากเห็นความน่ารักนะคะ ก็สามารถทักมาได้เลย แต่ก่อนที่เราจะเข้ามาหา
แสงมันจะทำให้ตัวน้องสีเหลือง
แสงจะทำสะท้อนนิดนึงนะคะ อันนี้เนี่ยเวลาใครที่บอกว่าอยากโชว์อยากจะเห็นความน่ารักของน้องตัวจริงได้ไหม ช่วงนี้ก็สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะคะโควิด แต่ก็สามารถมาได้แต่มาไม่เยอะคนนะคะ เวลามาเนี่ยทางเราเนี่ยก็จะมีแอลกอฮอล์แบบพ่นฉีดให้ทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบนี้แอลกอฮอล์แบบนี้นะคะ แต่จะให้อุ้มน้องใครบอกว่าอยากอุ้มจังเลยต้องทำไงใส่ถุงมือ เราต้องใส่ถุงมือตลอดนะคะ เพราะน้องยังไม่ได้รับวัคซีนเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของน้องแล้วก็ความสะอาดต่างๆด้วย นี่นะคะ ความน่ารักกินอิ่มแล้วพุงแน่นปึกเลยนะคะสำหรับถั่วดำของเราค่ะ หูนะคะ จะมาดู mark ด้านหน้ากันนะคะ หูของน้องเนี่ยยาวแล้วน้องไม่กี่วันเองนะคะ หูยาวมาถึงนี่แล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องถึงวันที่ 45 นี้ยาวไปถึงนู้นเลยนะคะ ลากดินกันไปเลยทีเดียวเชียว
ยาวไป
เอาเหรอคะ ด้านหน้าดูนะคะ หัวกะโหลกนูนมาก โหนกนูนนะคะ สวย โหนกนูนมาก ขนสวยค่ะ หน้ามาร์คสวยมากเลยนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 28 นะคะ ตอนนี้น้องโอเคแล้ว แล้วก็หย่านมคุณแม่แล้วนะคะ เราเสริมเป็นนมแพะแบบชงให้น้อง แล้วก็บางทีก็อาจจะเป็นนมแพะแบบสำเร็จนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้านนะคะ สะดวกแบบไหนก็ให้ทานแบบนั้น โอเคค่ะสำหรับน้องถั่วดำของเรานะคะ
ไม่อ้วนเลย
ไม่ค่อยอ้วนค่ะ น้องกินไม่ค่อยเยอะนะคะ วันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ
<laughs>
5-6 รอบนะคะสำหรับน้อง อันนี้เราไม่ได้บังคับน้องนะคะ แต่น้องบังคับเราให้ตื่นมาดูนางนะคะ ทุกๆ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่านางเนี่ยหิวหิวนะ นี่ไม่ค่อยอ้วนเตี้ยด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอตัวต่อไปนะคะ ดู mark อันนี้ให้ดู mark ก่อน ดู mark ด้านหน้านะคะกะโหลกสวยเหมือนกันนะคะ โหนกนูนหน้าสั้นนะคะ แล้วก็หูยาวนะคะ หูน้องยาวมากๆเลย ผิวขาวเนียนสดใสนะคะ น้องทานนมมาแล้วนี่ ให้ดูด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นสีแสงไฟสะท้อนนิดหน่อยก็อาจจะมีแบบว่าฉี่น้องเลอะนิดนึงนะคะทำความสะอาดกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าน้องทำไมถึงชื่อว่าน้องถั่วแดงนะคะอย่ากัดลูกอย่ากัดอ่ะนี่นะคะ ด้านหลังของเรานั่นเองค่ะ นี่มีจุดสีแดงด้านหลังนะคะ หลังคอแล้วก็ด้านข้างนะคะ ทั้งตัว มีแค่นี้แหละค่ะ สีขาวทั้งตัวนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ จุดสีแดงตรงนี้นะคะ บ้านนี้นะคะของเราเนี่ยตัวที่2ยังเป็นคุณแม่เดิมนะคะ คุณแม่ไวท์สโนไวท์ของเรานะคะ แล้วก็คุณพ่อลีโอที่ผสมออกมาเป็นน้องเมฆนะคะ อันนี้เป็นคอกสีขาวเหมือนกันนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะสวยมากๆขนน้องยาวขนสวยนะคะ หางสวยแล้วก็ที่เห็นพุงแน่นๆเนี่ยนางกินไม่ค่อยเก่งนะคะ นางกินเรียกได้ว่า สุดๆกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครนะคะ อยากจะมาหาน้องก็มาได้นะคะ ใครอยากดูคุณแม่สโนไวท์ก็มาได้ คุณแม่สโนไวท์ของเรานะคะ น้องแค่ 12 นิ้วเท่านั้นเองค่ะคุณแม่สั้นสูงนะคะ
ความสูง
ความสูงแค่ 12 นิ้ว ลูกถึงออกมาเตี้ยแล้วพุงย้อยเช่นนี้
นี้น้องมีหลาย
ชื่อมาก ซึ่งตั้งมาแล้วนะคะ คัดกรองมาอย่างดี เราสรุปคร่าวๆก็จะให้น้องชื่อโจ๊กนะคะ คู่กับเมฆ
มันคู่กันตรงไหนวะ
ก็คือน้องโจ๊กของเรานั่นเองนะคะ อันนี้คือขาว ทั้งตัวเลยนะจ๊ะ ขาวทั้งตัวนี่ไม่มีสีนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตาเดี๋ยวสักครู่นะคะ ตอนนี้น้องกำลังทะเลาะกับขวดนม ซึ่งเสริมนะคะ อันนี้
ถุงมือเหลืองถุงมือเหลืองมากเลยอะ
เราเสริมให้เขาแล้ว โห
สีใช่ไหมคะ
สีไม่นะคะเราจับน้องนะคะ เราใช้ถุงมือจับ เพราะว่าเวลาที่เราจับน้องด้วยมือเปล่าเนี่ย มันจะอันตรายกับน้องที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้อะใส่ถุงมือดีกว่า
ผมชักเริ่มอยากเห็นตาเห็นกะโหลกเห็นหูน้องแล้ว
แล้วแต่บ้านนะคะแล้วแต่บ้าน แล้วแต่บ้าน เราอย่าไปเอาเราไปเปรียบกับใคร เอาใครมาเปรียบกับเรานะคะ ก็คือบ้านไหนก็คือบ้านนั้นนะคะ อยากจะย้ำสำหรับทุกๆคนนะคะ ชอบบ้านไหน หรือดูบ้านไหนไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ดูให้ถี่ถ้วนก่อน ว่าชอบว่ารักน้องจริงๆนะคะ แล้วค่อยคุย แล้วค่อยตกลงนะคะ ตกลงเสร็จแล้ว อย่าเอาบ้านนี้ ไปหาบ้านนู้น ว่าราคาเป็นยังไงยังไงอย่างนั้นมันไม่มีมารยาทนะคะ ถ้าเกิดชอบก็จองน้องไปเลย ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ปล่อยผ่านไปดูบ้าน ตัดสินใจดีๆก่อนที่คิดนะคะ
ตอนนี้น้องอิ่มแล้วนะคะกินได้อิ่ม
คิดจะรับน้องไปเลี้ยงมีพี่มันมากนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันอย่างที่เราเคยบอกไว้ตั้งแต่เมื่อกี้นะคะ ว่าอ้าวหลับซะงั้น ทำไมทำอย่างนี้ล่ะคะ หนู
น้องตาดำนะคะ
ขอดูตาหน่อยได้ไหมครับ ตาดำ
น้องโจ๊กตาดำเป็นบีเกิ้ลเผือก
ใช่ เป็นชื่อที่เราอย่างที่บอกว่าเราคิดไว้ดีแล้วว่าเขาคู่กับน้องเมฆก็ชื่อโจ๊กนะคะ
มันคู่กันยังไง
ไปคิดดูแล้วกันว่ามันเข้ากันตรงไหนนะคะ นี่ตาดำโชว์ตาดำนิดนึงครับ โชว์ตาดำนิดนึงครับโอ้โหนิ่งถอนหายใจรู้สึกเบื่อมนุษย์จริงๆเลยนะจ๊ะอ่ะหู นี่หูยาวแล้วนะคะ แล้วก็กะโหลกสวยมากโหนกมากสวยมากหน้าสั้นนะคะ แล้วก็อยู่นิ่ง อันนี้คือเวอร์ชั่นอยู่นิ่งนะคะ อิ่มแล้วจะนอนแล้วนั่นเองนะคะ นี่ด้านหลังด้านข้างนะคะ สวยมาก สวยมากจริงๆ ตอนนี้ใครรอคอยน้องอยู่นะคะ มีคนทักมาถามเยอะมาก เมื่อไหร่คุณแม่สโนไวท์จะออกน้อง เมื่อไหร่คุณแม่สโนไวท์จะออกน้องสักที อยากเห็นน้องของน้องเมฆแล้ว นี่แหละค่ะ เอามาให้ดูก่อนเลยนะคะ และที่สำคัญตาสีดำด้วยจ้ะ นี่ทนุถนอมกันอย่างดีค่ะ
ได้ใบ certificate ใบเพชร
ใบเพชร อันนี้อย่างที่ย้ำไปนะคะ ว่าคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยเขามีใบเพชรทั้งคู่เนาะ แต่ว่าเราก็ต้องทำตามกฎนั่นแหละ ถ้าเกิดน้องตาสีฟ้าก็ไม่มีใบเพชร อันนั้นเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดน้องเป็นตาสีดำเราก็ทำใบเพชรได้ค่ะ
หมดสิทธิ์ เพราะเรากลัวโดนเพิกถอน
เราก็ต้องทำตามกฎนะคะ ดูสังเกตหน้า หน้าอ้อนมากเลย น่ารักมากค่ะ นางอิ่มแล้ว นางจะนอนแล้วนะคะ ไปดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูพี่น้องของตัวต่อไปดีกว่าค่ะ
ขายด้วย ฟักเงินและฟักทอง
นี่ สวัสดีค่ะ คู่แฝดสองสีนะคะ นี่เห็นด้านหลังไหม สองสีของน้องนะคะ กินอิ่มแล้วเช่นกันค่ะ
คาดผมทั้งคู่
คาดผมฝาแฝดฟักเงินฟักทองค่ะฝาแฝด ใครที่ชอบสองสี ตามหาสองสีนะคะ แล้วก็ลุ้น หมายความว่าลุ้นอยากได้ขาวบ้างนะคะ ถ้าเกิดจะรับน้องตัวเมียไปในอนาคต อยากจะผสมอันเนี้ย คือเขาเป็นสายขาวค่ะ ลุ้นได้เยอะนะคะ ลุ้นที่จะเป็นขาวเยอะด้วย แล้วก็สองสีก็จะเยอะด้วยนะคะ ได้หมดเลยทั้งสองอย่างนะคะ ความน่ารักดูมีคาดผมด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ หรืออันนี้ใครสนใจก็เข้าไปดูที่เพจบีเกิลแสนซนนะคะของเราได้ หรือถ้าเกิดใครที่เลี้ยงน้องบีเกิลก็สามารถเข้าไปโชว์ความน่ารักของเด็กๆได้เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะหรือเพิ่งหัดเลี้ยงนี้เพิ่งหัดเลี้ยงอยากได้น้องนะคะ น้องมีใบเพชรทุกตัวนะคะคอกนี้มีใบเพชรทุกตัวเลย หรือก่อนหน้านี้ก็มีใบเพชรทุกตัวนะคะ อันนี้จะสั้นเหมือนคุณแม่นะคะ สั้นน้องไม่สูงนะ พ่อก็ไม่ค่อยสูง สั้น อันนี้ 12 นิ้วค่ะ 12 นิ้วนะคะ ดูนะคะ เพศเมียทั้งคู่เลยนะคะ 12 นิ้ว ความสูง ถ้าเกิดใครชอบบีเกิลแบบ 12 นิ้ว ก็ต้องนี่เลยค่ะ คอกนี้ 12 นิ้วนะคะ ใครที่ชอบตัวใหญ่ๆ ก็ต้องไปดูที่อื่นก่อน ไปดูบ้านอื่นก่อนนะคะ
รอเราก็มี
อ๋อ บ้านเราก็มี แต่ตอนนี้ไม่มีไง ก็คือให้ไปดูบ้านอื่นก่อนถ้าช่วงนี้
พ่อพันธุ์เราเป็นเป็ก
อันนั้นจะใหญ่ค่ะ อันนั้นตัวน้องแต่คือไม่ได้สูงมาก แต่คือใหญ่แล้วก็อ้วนนะคะ แต่อันนี้คือนางเตี้ยเหมือนแม่นะคะ เตี้ยแต่สวย อ้วนได้ไหม อ้วนได้ อยู่ที่คนเลี้ยงจะเลี้ยงนะคะ ชอบแบบไหนก็เอาไปเลี้ยงแบบนั้นนะคะ นี่ อย่าลืมนะคะ เราจะมีช่องทางให้ติดต่อ ใครที่สนใจเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ LINE หรือทักแชทนะคะ สอบถามได้ ว่าน้องอย่างนี้ราคายังเท่าไหร่ยังไงนะคะ แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0638808088 โทรถามได้สอบถามได้ค่ะ หรือใครอยากจะรู้เกี่ยวกับน้องประวัติของน้องนะคะ ก็ทักได้เช่นกันค่ะ จะบอกอย่างหนึ่ง น้องไม่ได้ป่วยนะคะ น้องตัวเล็ก น้องสั้นค่ะ เพราะว่าแม่สั้น 12 นิ้วนะคะ ไม่ต้องบอกว่าหุยทำไมน้องตัวเล็กจังเลย ตัวเล็กกว่าของคนอื่น ตัวเล็ก อุ้ยน้องยังไม่ถึง 30 วันหรอก น้องยังเท่านี้เอง น้องตัวเล็กค่ะ น้องสาย 12 นิ้วนะคะ อย่าคิดไปเอง อย่าไปถามบ้านนู้นถามบ้านนี้
ถามได้ ถ้าบ้านอื่นเขาโกหกบ้านเราก็เป็นเอกอยู่ดี
ไม่ แต่บอกว่าจะบ้านไหนก็แล้วแต่ คุณไม่ต้องเอาบ้านเขามาเปรียบเทียบบ้านเรา คุณดูให้ครบนะคะ อย่างที่บอกดูให้ครบก่อน
การันตีบ้านเราการันตีจากทุกช่องของ ข่าวสาร เราไม่ทำให้บ้านเราเสียชื่ออยู่แล้ว
อ่ะ
เพราะว่า ข่าวออกทุกช่อง มีทุกช่อง การันตีทุกช่อง อยากเช็คเครดิตเราให้กดไปที่ Google พิมพ์คำว่าบีเกิลเผือก
บีเกิลเผือก
นะครับ
ก็จะเห็นเราอะค่ะ
บีเกิลเผือกเจ้าเดียวเจ้าแรกเลยนะครับที่เป็นเผือกแล้วตาดำตามสมาคมกำหนดนะครับ
นี่ สอบถามได้นะคะ มีใบเพชร น้องมีใบเพชรนะคะ
3 generation นะครับ
นี่ หนึ่ง ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยกับฟักเงินแล้วก็ฟักทองนะคะ
ก็ก่อนรับหมาที่บ้านเราเราจะมีฉีดวัคซีนให้5โรคพิษสุนัขบ้าน1เข็มถ่ายพยาธิ 1นะครับ
แล้วก็ใบเพชรค่ะ
ใบเพชรนะครับ แล้วก็สมุดคู่มือน้องนะครับ ที่จะต้องไปฉีดยาครั้งต่อไปนะครับ
บางคนถามว่าใบเพชรมันคืออะไร คนที่ไม่เคยเลี้ยงหมา หรือว่าเพิ่งเข้ามาอยากจะเลี้ยงน้องแก้เหงาไงค่ะ ควรจะมีไหมใบเพชร ควรนะคะ ควรจะมีใบเพชร เพราะหนึ่ง น้องจะได้รู้ว่าสายพันธุ์น้องต้นตระกูลน้องมาจากที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ ติดต่อมาได้เลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ